สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับ MM Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำการ แจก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 นะคะ เพราะว่าเนื่องจากเห็น Channel อื่นเขาแจกกันเต็มเลย แล้ว Channel เราจะพลาดได้ยังไง ไม่มีทางค่ะ เราก็เลยจะมาแจกสกูชี่นะคะ ก็ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูรางวัลที่หนึ่งก่อนรางวัลที่หนึ่งจะเป็นตัวนี้นะ คือแบบต้องรีบถ่ายนิดนึง เพราะแบบ นี่คือความจำเครื่องมันจะเต็ม นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่เดี๋ยว อันนี้จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไม่สโลไม่เป็นไรเนาะ ก็น่ารักดีนะ นี่ค่ะ เป็นรางวัลที่หนึ่งนะ นี่น่ารักมาก มีพวงกุญแจด้วยนะ ไปดูรางวัลที่สองกันเลย คือตอนนี้เราหิวมากนะคะ ก็น่าจะกินมาการอง เอาไม่ใช่ละ อันนี้นะคะจะเป็นรางวัลที่สอง จะเป็นมาการองสีเขียว นี่ slow อันนี้จะ slow กว่าอันที่หนึ่งอีก แต่ด้วยรูปร่างมันไม่ค่อยน่ารักเหมือนอันที่หนึ่งไง slow นะ เย่นะคะ มีพวงกุญแจด้วยนะ ก็คือทุกอันที่เราแจกจะมีพวงกุญแจหมดเลยนะคะ ไปดูรางวัลที่สามกันเลย เว็บนี่นะคะจะเป็นรางวัลที่สามนะ คือแบบมันก็เป็นมาการองเหมือนกันใช่ปะเพื่อนๆอาจจะงงทำไมไม่เอาสีชมพูไปอันที่สองเพราะมันแบบน่ารักแอ๊บแบ๊วคิคุอโนเนะอะไรอย่างงี้นะ คือแบบมันอันนี้มันจะออกแบบแข็งๆนะ แต่ว่าแบบ ก็น่ารักดีนะคะ ยังไงได้ก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ก็เลยเป็นรางวัลที่สองอันนี้ก็เป็นรางวัลที่สามนะ นี่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ทุกอันนะมีพวงกุญแจ นี่นะคะ มีพวงกุญแจ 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 งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกฎกติกากันเลย โอเคนะคะกฎข้อที่หนึ่งนะคะ ในการได้ก็คือให้พิมพ์ชื่อเล่นมานะคะ กฎข้อที่สองนะคะ ให้นะคะ ตึงตึงให้นะคะ ID Line มา ให้ ID Line มานะคะ ก็แต่ใครที่มี LINE เราอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นพี่สาวเราเผื่อจะร่วมกิจกรรมด้วยเนาะคือพี่ออม Channel ออมมี่ทูบนะคะ ถ้าจะร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ไม่ต้องให้ ID Line มานะคะ เพราะว่ามี LINE เราอยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่ 3 ใช่ไหม ใช่ ข้อที่ 3 นะคะ ให้เอาเบอร์โทรมา แต่ถ้ามีเบอร์โทรเราอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้อง เอาเบอร์เขียนเบอร์โทรมานะคะ นะคะ แล้วก็ กฎกติกาที่ 4 นะคะ ให้บอกที่อยู่บ้านอย่างเต็มยศค่ะ เขตไหนอำเภออะไร ถนนสายอะไร บ้านอยู่หมู่บ้าน ถ้าอยู่เป็นหมู่บ้านก็บอกหมู่บ้านมานะคะ ซอยอะไร แขวงอะไร จังหวัดอะไรให้บอกมาให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ถึงข้อไหนแล้วอะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะ ให้นะคะบอกว่าทำไมนะคะถึงชอบติดตามช anel เรานะคะ แล้วก็ทำไมถึงอยากได้ของนะ ก็ยังไงนะคะ อ้อแล้วก็วันที่หมดเขตนะคะก็คือง่ายๆ เอาเป็นว่าถ้าเรายังไม่ลงคลิปประกาศผลกิจกรรม ก็ยังไม่หมดเขตค่ะ ก็ดูเอานะ ถ้าเกิดว่าเราประกาศคลิป ประกาศผลกิจกรรมแล้วนั่นแหละ ถ้าเราประกาศคลิปประกาศผลกิจกรรมแล้ว ประมาณนั้นนะคะ ก็คือแสดงว่าหมดเขตแล้วนะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ลงคลิปประกาศผลกิจกรรม ก็แสดงว่ามันยังไม่หมดเขตนะคะ ก็ รีบนะคะกลับมาเยอะๆนะ นี่ อันนี้เป็นรางวัลที่2นะ อันนี้รางวัลที่1อ้อแล้วก็กดอีกอย่างหนึ่งคือ ให้บอกด้วยนะคะว่าตู้ไปรษณีย์นะที่แบบ ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าสถานที่การไปรษณีย์อ๋อสถานที่การไปรษณีย์ที่ไหนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ แล้วก็บลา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 แล้วก็ ไม่คิดจะพูดอะไรวะ แล้วก็อ๋อ เลขที่บ้านนะคะว่า สมมติอยู่บ้าน123/55แล้วก็เขียนหมู่อะไรด้วยนะคะ ก็ยังไงนะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเล่นกันเยอะๆนะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย